กลีบใบตอง สิบสี่ แบบค่ะ กลีบจักรพันธ์ประดิษฐ์จากใบลิ้นกระบือค่ะ ใบลิ้นกระบือโดยให้เห็นสันของใบนะคะ จับยกข้างกลีบทั้งสองข้างลักษณะนี้ พับขวาพับซ้ายเข้ามาก็จะได้เป็นกลีบจักรพันธ์ประดิษฐ์ค่ะ นำมาติดซ้อนกันก็จะได้ลักษณะสวยงามแบบนี้นะ เล็บครุฑขจรค่ะ อันดับแรกเราจะพับกลีบขจรก่อนนะคะ พับฝั่งซ้ายมือลงมาแบบนี้ บิดฝั่งขวามือลงมาแบบนี้นะคะ อ่า แล้วก็เก็บยกกระพุ้งแบบนี้ค่ะ ก็จะได้เป็นกลีบขจรนะคะ ต่อมาเราจะพับเป็นกลีบเล็บครุฑค่ะ ก็จะม้วนทั้งสองฝั่งแล้วดึงให้มันมีลักษณะแหลมแบบนี้นะคะ จากนั้นนำกลีบขจรค่ะมาวางไว้จุดกึ่งกลางนะคะ แล้วเก็บซ้ายเก็บขวาเข้ามาค่ะ ก็จะเป็นกลีบเล็บครุฑขจรนะคะ ลองมาติดซ้อนกันดูค่ะ ว่าจะมีลักษณะสวยงามแบบไหนบ้าง เมื่อติดซ้อนกันแล้วก็จะเห็นเป็นลักษณะกลีบที่สวยงามแบบนี้นะคะ เข้าสวนค่ะเหลือบไปเห็นใบมะหวดหรือหมากหวดข่าภาษาอีสานนะคะมาพับกลีบดูค่ะ อ่า พับครึ่งลงมานะคะ ให้เห็นสันแล้วก็จับ อ่า เป็นกลีบพัดนะคะ ทั้งหมดหกกลีบนะคะ แบบนี้ค่ะ การทดลองค่ะ พบว่าใบมะหวดก็มีความคงทน นำมาประยุกต์พับเข้ากับร่วมกับงานใบตองได้ค่ะ อนุสรณ์ประดิษฐ์แปลงค่ะ ตอนการพับกันนะคะ พับเฉลียงใบตองลงแบบนี้ค่ะ กระพุ้งให้สันทบขวาทับซ้ายนะคะ จับยกกลีบทั้งฝั่งขวาและฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะได้เป็นกลีบอนุสรณ์ประดิษฐ์แปลงค่ะ สุพรรณิกาสอดไส้ดอกเข็มค่ะ พับใบตองลงสามส่วนสี่ของขนาดใบตองนะคะ นำดอกเข็มตูมมาวางไว้จุดกึ่งกลาง เก็บซ้ายเก็บขวาเป็นชั้นที่หนึ่ง แล้วจับยกอกกลีบชั้นที่สองนะคะ สังเกตได้ว่ากลีบจะไม่ยกอกนูน และชั้นที่สามเก็บซ้ายเก็บขวาเข้ามาค่ะ ก็จะได้เป็นกลีบสุพรรณิกาสอดไส้เข็มแล้วติดซ้อนกันดูนะคะ เล็บครุฑบัวเงิน อันดับแรกเราจะพับกลีบบัวเงินก่อนนะคะ อ่า ก็จะพับเฉลียงมาแบบนี้ แล้ว อ่า ปลายฝั่งขวามือเราก็จะม้วนให้เห็นนวลตองแบบนี้นะคะ อ่า ก็จะพับเก็บไว้ ต่อมาเราจะมาพับกลีบเล็บครุฑค่ะ อ่า ดึงให้แหลมลักษณะนี้นะคะ แล้วนำกลีบบัวเงินค่ะ มาซ้อนไว้จุดกึ่งกลาง อ่า เก็บซ้าย เก็บขวาเข้ามา เสร็จแล้วลองมาติดซ้อนกันดูนะคะ ก็จะเห็นว่ากลีบมีมิติที่สวยงามมากๆนะคะ อ่า ลักษณะนี้นะคะ คอเสื้อสอดไส้ใบเข็มสามสีค่ะ ครึ่งใบเข็มสามสีลงแบบนี้นะคะงั้นนำใบตองมาพับลงสามส่วนสี่ของใบค่ะ แล้วนำใบเข็มสามสีมาวางไว้จุดกึ่งกลาง เก็บซ้ายเก็บขวา เก็บซ้ายเก็บขวาเข้ามาค่ะ ใบเข็มสามสีค่ะ ก็เป็นใบไม้ชนิดหนึ่งที่อยู่ในตระกูลของหมากผู้หมากเมีย ก็ให้โทนสีที่สวยงามมากๆค่ะ ใครเคยพับกลีบคอเสื้อแล้วไม่เท่ากันบ้างคะ ทางบ้านป่ามีเทคนิคดีๆมาฝากกันค่ะ ครึ่งใบตองลงสามส่วนสี่ของขนาดใบตองนะคะ จับยกกลีบขวาซ้าย แล้วสอดไม้ไอติมเข้าไปค่ะ ไม้ไอติมวางตรงจุดกึ่งกลางของหัวกลีบนะคะ ของไม้ไอติมก็คือการแบ่งครึ่งนะคะ อ่า เราก็จะได้กลีบที่เท่ากันแบบนี้เลยค่ะ กินไอติมเสร็จอย่าทิ้งไม้นะคะ เอามาพับกันดูค่ะ กันทุกกลีบเป๊ะแน่นอนเลยค่ะ กลีบหัวตัดโดยเทคนิคการสอดไม้นะคะ ก็จะใช้ไม้เสียบลูกชิ้นขนาดใหญ่ค่ะ วางไว้จุดกึ่งกลางของใบตองแบบนี้นะคะ เก็บซ้ายเก็บขวาเข้ามา แล้วก็ เก็บซ้ายเก็บขวาเข้ามาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตัวไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ก็จะช่วย พยุงและทำให้หัวกลีบเท่ากันทุกกลีบนะคะ ก็ลองไปพับกันดูนะคะ กลีบเฟื่องฟ้าขจรค่ะ กลีบขจรจะพับจากใบตองสีเหลืองนะคะ ก็จะตลบกลีบเข้ามาแบบนี้ พับฝั่งขวาแล้วก็จับยกกระพุ้งค่ะ จากนั้นแม็กไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาทำกลีบเฟื่องฟ้าค่ะ พับเป็นกลีบสามเหลี่ยมแบบนี้ วางกลีบขจรไว้กึ่งกลางนะคะ แล้วก็เก็บซ้ายขวาก็จะได้เป็นกลีบเฟื่องฟ้าขจรค่ะ ลองนำมาติดกันดูนะคะ ก็จะเป็นกลีบสวยงามแบบนี้ ต่อมาเป็นกลีบกระพุ้งแปลงค่ะ พับเฉลียงลงแบบนี้นะคะ พับขึ้นตั้งฉากแบบนี้ค่ะ แล้วก็จับยกกระพุ้งค่ะ จากนั้นเก็บขอบกลีบฝั่งขวาฝั่งซ้ายเข้ามานะคะ ก็จะได้เป็นกลีบกระพุ้งแปลงแบบนี้ค่ะ ลองมาติดซ้อนกันดูค่ะ ก็จะเป็นลักษณะสวยงามแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นกลีบอคอเสื้อแบบยกอกกลีบนะคะ เราจะดึงออกกลีบให้มีความยื่นนูนออกมา กว่าปกติของกลีบนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบใหม่อีกแบบหนึ่งนะคะ ต่อมาเป็นกลีบเล็บมือนางซ้อนโดยการสอดไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ เพื่อบังคับหัวกลีบให้มีความเหลี่ยมเท่ากันทุกกลีบนะคะะก็จะซ้อนเข้าไปในกึ่งกลางของกลีบแบบนี้ค่ะ แล้วก็จับ เก็บซ้ายขวาก็จะได้เป็นกลีบเล็บมือนางซ้อนค่ะ เอามาติดกันดูก็จะมีลักษณะสวยงามแบบนี้นะคะ สุดท้ายเป็นกลีบดอกจอกจากใบน้ำนมค่ะ เก็บซ้ายเก็บขวาเข้ามาแบบนี้นะคะ ก็จะได้เป็นกลีบดอกจอกค่ะ ติดซ้อนกันดูก็จะมีความสวยงามแบบนี้นะคะ ใบน้ำนมก็